สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะจ๊ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลุคนี้มันน่าแต่งตามขนาดไหนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการมาบอกเทคนิคการแต่งหน้าสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยแต่งเลยนะบอกเคล็ดลับนะคะในการทำยังไงให้หน้าไม่เป็นคราบทำยังไงให้ทาลิปให้สีติดทนทั้งวันไม่ติดแมสกินข้าวก็ไม่หลุดนะคะก่อนไปดูนะคะขอ กดไลค์นิดนึง กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วย ทาดามาพบกับหน้าสดนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์บนผิวเราเรียบร้อยแล้วนะคะจำเป็นต้องลงนะคะ โซจะใช้ลิปนะคะ สีออกแดงๆอมส้มนะคะ มันในการมากลบรอยต่างๆเนาะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมากลบด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ใต้ดวงตานะ โซใช้เป็นของเลฟลอนนะคะ อันนี้หรือใครจะใช้เป็นตัวรองพื้นไปเลยก็ได้นะคะ เลือกโทนสีที่มันใกล้เคียงกับผิวของเรานะ ไม่ต้องเอาแบบสว่างจ๋าจนเกินไปมิเช่นนั้นนะคะ ใต้ตาจากที่ดำๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเทานะคะ ใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ ให้ชินไปเลยเนาะ เห็นป่ะแป๊บเดียวมันก็ไอ้นี่แล้วนะคะ แนะนำเอาฟองน้ำไปชุบน้ำก่อนนะคะ มันจะทำให้เกลี่ยรองพื้นได้แน่นได้ตึบได้เนียนมากๆนะคะ ตรงไหนที่เป็นจุดเล็กๆจะใช้นิ้วในการกดก็ได้ห้ามปาดเด็ดขาดนะคะ คือขั้นตอนสำคัญในการแต่งหน้าก็คือการเตรียมผิวให้มันดีนั่นเองนะ ก็คือการลงรองพื้นให้เนียนไม่เป็นคราบนะคะ ขั้นต่ออื่นขั้นอื่นๆเนี่ยมันก็ง่ายแล้วเนาะ ต่อมาก็ลงเลยจ้ารองพื้นนะคะ โซใช้เป็นของ Life Ford นะที่โซใช้ประจำเลยนะคะ คือใช้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ แนะนำสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องแต่งหน้าไม่ติดทนแล้วเป็นคราบระหว่างวันนะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเนี่ยเรารอสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ให้รองพื้นแบบมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มาลงแป้งฝุ่นนะคะโซจะใช้เป็นแป้งโปร่งแสงนะคะของพรนะมีขายในเซเว่นตัวนี้นะคะ ควบคุมความมันดีมาก แล้วก็เป็นแป้ง translucent นะคะ ที่ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็สีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับทุกสีผิวเลยนะคะ โซซื้อมาลองจากที่เห็น beauty blogger หลายๆคนนะคะ เขา test กันแล้วว่าเลิศนะคะ เราก็เลยเป็นพวกที่แบบ ชอบโดนป้ายยา อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนะคะ เราก็เลยตามนะจ๊ะ สีแป้งของเขาก็จะออกเป็นเหลืองๆนะคะ เหลืองๆขาวๆนะคะ ก็ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้ว1แมทนะคะ โซจะตามด้วยแป้งฝุ่นที่เป็นโทนสีเดียวกันกับรองพื้นนะคะ เน้นตรงแป้งฝุ่นเยอะๆเลยนะคะ ตรงนี้จะทำให้หน้าเราไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะ ตอนที่3นะคะ เราก็จะใช้เป็น แป้งพับอีกรอบนึงนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าใครแบบไปออกงานนะคะ หรือว่าจะต้องใช้ผิวทั้งวันโดยไม่ต้องเติมเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ใช้แป้งพับอีก โซใช้เป็นคิวเพสนะคะ ของตัวนี้นะ มีขายที่เซเว่นขนาดทดลอง ไปซื้อขนาดจริงก็ได้นะ ตัวนี้คือใช้ดีนะคะ มีความแบบ ผิว glow glow นะคะ เพราะว่าเขามี glitter และ shimmer อยู่ ถ้าได้งานผิวเรียบร้อยนะคะทุกคน ขั้นต่อมานะคะก็จะเป็นการลงอายแชโดว์นะคะอายแชโดว์เนี่ยโซจะสอนเป็น basic เลยเนาะว่าแบบ ลงอะไรยังไงบ้างนะคะ สีที่รอดเนี่ยก็จะเป็นในโทนสีพวก น้ำตาลนะคะ แล้วก็โทนสีแบบส้มอ่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าไม่ถนัดใช้แปรงใช้นิ้วก็ได้ แต่ว่าโซอยากให้หัดใช้แปรงนะคะ ด้วยแปรงเนี่ยโซจะใช้เป็นหัวแบบนี้นะคะ ในการลงเปลือกตาก่อนนะ เวลาที่จุ่มแปรงนะคะ แนะนำให้เคาะ1ครั้ง แล้วก็ ค่อยๆวนนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เริ่มโทนสีอ่อนๆนะคะ ลงเปลือกตาแบบนี้ทุกคนเห็นไหมว่าตามรูปเปลือกตาของเรานะคะ ไม่ต้องไปถึงนี่นะ เอาเนี่ยเปลือกตาของเราแบบนี้ พอเราได้โทนสีนี้แล้วนะคะ โซจะใช้แป้งหัวแบบนี้นะคะ ในการจุ่มกับโทนสีน้ำตาลที่มันเข้มขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งระดับเนาะมาใช้ตรงนี้ นี่นะทุกคน หางตาค่อยๆระบายไม่ต้องไปทั้งเปลือกตาเหมือนเมื่อกี้นะ ระบายตรงหางตาแล้วก็ ใต้ตามาแค่ตรงนี้นะคะ ก็จะดูมีเบ้าตาขึ้นมาดูตาโตขึ้นมาเห็นไหมสองข้าง อันนี้ก็จะคือเป็นโทนสี everyday look ได้เลย ซึ่งทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้เลย ก็จะใช้แปรงนะคะที่เป็นหัวแบบนี้ค่ะ พุ่มๆอย่างนี้เนาะสะอาดสะอาดนะคะ ในการมา blend นะคะ แบบนี้วนเดอร์ สีสุดท้ายที่โซจะใช้ก็จะเป็นโทนสีแบบ glitter วิงวิงนะคะ ซึ่งทุกคน เนี่ยหาประมาณโทนสีเนี่ยไม่ออกสีขาวจนเกินไป ถ้าขาวเกินไปเนี่ยบางทีคนที่ตาคล้ำเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่เหมาะนะคะ เราจะมาแต้มบริเวณหัวตานะคะ แบบนี้ให้มันดูแบบ สีตาดูสว่างนะคะ แล้วก็ใช้แปรงในการช่วยเกลี่ยนิดนึงก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์ ขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์สำหรับมือใหม่เนาะอาจจะกรีดยากนิดนึงนะคะ ให้เราใช้นิ้วในการช่วยดึงหางตาให้มันตึงอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยๆเขียนนะคะ ให้มันชิดขอบตามากที่สุดนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนขั้นตอนการแต่งตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่เหลือก็คือ ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วแต่งหน้าก็จบนะคะ เดี๋ยวโซไปแต่งอีกข้างหนึ่งแล้วมาเจอกันค่ะ ทุกคนมาถึงขั้นตอนการปัดแก้มนะคะ Shading นะจ๊ะโซก็จะใช้ที่เขียนคิ้วนั่นแหละที่มีขายในเซเว่นนะคะเอาที่เพื่อนๆสามารถหาได้เนาะจะได้ไม่ต้องซื้ออะไรหลายอย่างคือบางอย่างมันใช้ด้วยกันได้ก็ใช้นะจ๊ะก็เคาะๆนะคะไม่ต้องแบบว่า เข้มเกินไปนะคะการปัดนะคะเราจะใช้ปัดแบบนี้ จริงๆจะใช้แปรงอีกแบบหนึ่งแต่โซใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ใต้คางนะคะตรงนี้เนาะมันจะ ให้ดูหน้าเรียวหน้าตอบนะคะแล้วก็ตรง หัวล้านของเรา เห็นนะคะข้างนี้ที่ทำแล้วมันดูหน้าตอบไปเลยนะคะแล้วก็ข้างนี้ที่ไม่ได้ทำ คนมีแก้มควรทำนะคะ โซก็จะใช้แปรงที่มันติดโทนสีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะเราเอามาเกลี่ยออกหน่อยเดี๋ยวมันจะดูเข้มไปนะคะวิธีการเพิ่มสันจมูกนะคะให้ไฮไลท์ตรงปลายตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเราก็ใช้นิ้วในการช่วย blend นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็มา light ตั้งแต่ตรงคิ้วนะคะหัวคิ้วลงมาไม่ต้องทั้งแท่งนะทุกคน เอาแค่ตรงนี้พอให้มันดูมีเงานะคะเราก็ใช้นิ้วนะคะในการ ไฮไลท์ลงมาแบบนี้ให้มันเป็นมิติไม่ต้องเข้มมากเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้โทนสีอันเดิมที่เป็นโทนสีที่เรามาทาหัวตานะคะไม่ต้องเป็นโทนสีขาวนะคะเอาเป็นโทนแบบมุกๆมาแตะบริเวณปลายจมูกนะคะแล้วก็ ตรงนี้ตรงสันดั้งไม่ต้องรูดทั้งแท่ง ปาก ให้ดูเป็นเงานะคะเรียบร้อยแล้วนะคะยังไม่จบนะคะขั้นตอนการแต่งหน้ายังไม่จบเราก็จะใช้แปรงพุ่มหัวสะอาดนะคะมาใช้แต้มสี shimmer นะคะไฮไลท์ตรงบริเวณนี้นะคะเพื่อเป็นจุดกระทบแสงนะคะเวลาถ่ายรูปมามันจะได้ดูแบบหน้าเงาเงาฉ่ำๆดูมีใช้โอ้ไมบัตนะคะเป็นโทนสีนี้นะคะ พีชแดงๆตุ่นๆนะคะหรือเพื่อนๆใช้สีที่ตัวเองชอบก็ได้โซจะปัดบริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ วนตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มาหน้าแก้มนะคะให้สีอะที่มันเข้มอะไปกองอยู่ตรงนี้ถ้ามันมากองอยู่หน้าแก้มเนี่ยมันจะดูเป็นลิงนะทุกคนยิ้มก็ได้ให้มันขึ้นโหนกอย่างเงี้ยห้ามปัดต่ำกว่าปลายจมูกนะคะเดี๋ยวหน้าจะดูแบบแก่นะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการลงสีลิปสติกนั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่โซจะมาบอกเทคนิคการลงลิปยังไงให้ติดทนนะคะแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยหรือเวลาที่เราแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยอาจจะหลุดช้าหน่อยนึงนะคะก็เอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันก่อนอื่นเลยนะคะก็ให้ทุกคนนะคะลงลิปบาล์มก่อนที่ปากของเรานะคะเพราะว่าริมฝีปากแห้งนะคะมันอาจจะทำให้ลิปตกร่องได้นะคะพี่โซจะใช้เป็น Himalayan lip balm ตัวนี้นะคะถูกและดีด้วยนะคะหาซื้อได้ที่วสันต์เนาะ ส่วนใครนะคะที่มีริมฝีปากเป็นขุยนะพี่โซแนะนำให้ไปขัดออกก่อนนะคะไม่ใช่มาลงเลยเพราะว่าเวลาให้ลงลิปไปเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะก็คือไปใช้แปรงสีฟันนะคะในการสครับหรือขัดออกก่อนก็ได้แล้วนะคะเราจะไม่ได้ลงลิปในทันทีนะคะทุกคนรอสักพักหนึ่งเนาะใช้กระดาษทิชชู่นะคะในการซับความมันส่วนเกินบนริมฝีปากออกนะคะไม่งั้นแบบสีลิปมันจะแบบดูกลืนดูหายไปหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่างที่พี่โซเคยสอนไปนะคะ ในคลิปก่อนๆเนาะพี่โซจะใช้ BB หรือว่ารองพื้นนะคะ ในการมากลบสีปากนะคะสำหรับสาวที่ริมฝีปากคล้ำเนาะก็จะใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามมาว่าเราทำแบบนี้แล้วเรากินไปมันไม่อันตรายหรือเอาจริงๆนะมันก็ไม่สมควรนะคะ แต่วิธีการกินเนี่ยทุกคนก็ต้องระมัดระวังในการกินนะคะ ก็คือพยายามอย่าลูดปากเข้าไปหรือลิปอะไรต่างๆเข้าไปแล้วก็อ้าปากกว้างๆเวลากินนะคะก็เนาะ ก็จะได้เป็นสีปากซีดๆเหมือนป่วยมากเลยนะคะอ่ะก็ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็เริ่มลงลิปสติกสีที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้พี่โซใช้เป็น Maybelline New York นะคะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรเนี่ย Super Stay นะคะ รุ่นนี้นะคะ สีติดทนเนาะ ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ จะเป็นโทนสีนูดๆเนาะอันนี้ ลงเป็นสีเบจไปก่อนนะคะสำหรับ ทุกคนขั้นตอนต่อมานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พี่โซจะลงด้วยลิปติ้นข้างในนะคะ ของสาสีตัวนี้นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลส้มอิฐนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะซีดไปเนาะ และขั้นตอนสำคัญนะคะ ในการทาลิปยังไงให้ติดทนนะคะ พี่โซจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ หรือแป้งพับก็ได้นะทุกคนแต่ว่าแนะนำเป็นแป้งฝุ่นแล้วกันเนาะใช้นะคะ แปรงนะคะ ในการเกลี่ยเบาๆเนาะ มาปัดๆ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคในการเพิ่มความติดทนของลิปสติกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาที่เรากินข้าวกินอาหารนะคะ ให้ระวังด้วยอ้าปากกว้างๆอย่าไปลูดทั้งอันอย่างนั้นมันก็ไม่ติดทนปะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่าย ๆนะคะดาก็ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุค everyday look นะคะใสๆสำหรับมือใหม่หัดแต่งนะคะพี่โซเชื่อว่าทุกคนสามารถไปแต่งตามได้ง่าย ๆเลยนะคะ ง่ายจริง ๆ แล้วก็แต่งได้ทุกวันด้วยนะลุคนี้ ออกมาแบบสดใสนะคะ ก็จัดให้ตามคำขอนะคะ ใครอยากดูคลิปอะไรอีกหรือว่าอยากให้พี่โซมารีวิวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ request ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยนะคะ พี่โซก็มีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ IG หรือ TikTok นะคะ ไปตามกันได้เลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ